ในสมัยหนึ่งก่อนพุทธกาล มีนักสิทธิ์พวกหนึ่ง อาศัยอยู่บนพื้นดินท้องฟ้า ปกครองพื้นที่หลายโยชน์ โดยหลงในอำนาจคุณวิเศษของตน ทำให้เป็นที่เดือดร้อน กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่หากินอยู่ในพื้นที่นั้น ก็ต้องขออนุญาต หาอาหาร ทำรังที่อยู่อาศัย หากไม่เช่นนั้นก็จะถูกลงโทษ โดยคุณวิเศษของนักสิทธิ์ เป็นที่เดือดร้อนทุกข์ใจต่อสรรพสัตว์และมนุษย์ที่ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติ แม้เหล่าเทวดาทั้งหลายก็พลอยเดือดร้อนเพราะไม่อยากวุ่นวาย แล้ววันหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสด็จออกโปรดสัตว์ตามปกติ เส้นทางจำเป็นต้องผ่านบริเวณนั้น หมู่เหล่าเทวดาทั้งหลายเข้ากราบทูล ให้เสด็จเส้นทางอื่น จะได้ไม่เกิดปัญหากับเหล่านักสิทธิ์ให้วุ่นวาย จะเป็นการเสียเวลาในกิจ ที่ต้องโปรดสัตว์โลกและถูกรบกวนพระบารมี พระโพธิสัตว์ทรงได้สดับ แล้วทรงพิจารณาพระโพธิญาณ เป็นหน้าที่ของพระองค์ที่ต้องโปรดสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ เป็นหน้าที่ของพระองค์บำเพ็ญสัจจะปัญญา พึงให้หมู่สัตว์มีความเห็นถูก เป็นหน้าที่ของพระองค์ ในการบำเพ็ญทานบำเพ็ญเมตตา บำเพ็ญวิริยะ เมื่อพระองค์พิจารณาดังนั้น จึงเสด็จผ่านไปทางหมู่เหล่านักสิทธิ์ เหล่านักสิทธิ์เข้าขวางทางเสด็จ กล่าวด้วยความทะนงตน ท่านเป็นใครถึงผ่านทางนี้ พระโพธิสัตว์ทรงตรัสตอบด้วยเมตตาแด่เหล่านักสิทธิ์ ท่านผู้มีบารมี เรามีกิจอันจำเป็นต้องผ่านเส้นทางนี้ ขอความใจดีจงมีแก่เราเถิด นักศิษย์เห็นว่าบุคคลนี้ น่าจะมีบารมีอยู่บ้าง วาจาไพเราะ สำรวมกาย จึงคิดทดสอบพระบารมี โดยไม่รู้ว่าเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะความทะนงตน นักศิษย์กล่าวตอบว่า โดยลักษณะท่านพอมีบารมีอยู่บ้าง ทั้งวาจาก็น่าเห็นใจ มีความสงบ พวกเราอนุญาตให้ท่านผ่าน ก้าวยาวเพียง1 ก้าว 2 ก้าวเท่านั้น พระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่า เราปรารถนาเพียงก้าว 2 ก้าว เพียงผ่านไปเท่านั้น ขอสัจจะว่า เมื่อเราก้าวผ่านไปแล้ว ที่ตรงนั้นขอเป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นสิทธิ์แก่เรา และเหล่าหมู่สรรพสัตว์ เป็นไปด้วยความสะดวกไม่ต้องขออนุญาต นักศิษย์ให้สัจจะ เห็นว่าที่เพียงน้อยนิดไม่ได้เสียหาย และต้องการทดสอบพระบารมี พระโพธิสัตว์ตรัสตอบ ท่านผู้มากโดยความเห็นใจ เรายินดีพอใจต่อสัจจานี้ ด้วยพระบารมีพระโพธิสัตว์ ทรงเสด็จเพียง2 ก้าว ก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ทั้งอากาศพื้นดิน พระโพธิสัตว์ตรัสกับนักศิษย์ว่า ท่านผู้มากด้วยความสามารถ เป็นผู้รู้จักผล และความเกื้อกูล พระโพธิสัตว์ก็เสด็จออกโปรดสัตว์ แต่นั้นมา สรรพสัตว์น้อยใหญ่ก็ได้หากินอยู่อาศัยในบริเวณนั้น ต่อมาภายหลังเหล่านักศิษย์เกิดความเดือดร้อน ด้วยเพราะไม่สามารถดำเนินวิถีปกติ ไม่มีที่อยู่อาศัย แม้นักศิษย์จุติใหม่ เพราะทุกๆที่มีพระบาทของพระโพธิสัตว์เสด็จผ่าน ไม่ว่าพื้นดินภูเขาในอากาศ แม้กระทั่งในสามโลก เป็นความอยู่ยากของหมู่นักศิษย์ เหล่านักศิษย์ทั้งหลาย จึงได้พากันเข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์เพื่อกราบทูล ท่านผู้ทรงศีลวิริยะสัจจะ ผู้ทรงด้วยเมตตา มีทานเป็นเบื้องต้น ผู้วางอันเรียบง่าย เที่ยงอยู่เสมอ พวกข้าเหล่านักสิทธิ์ทั้งหลาย ขอทรงพระกรุณาให้พวกข้าทั้งหลาย พอมีที่อยู่อาศัยด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ท่านผู้มีบารมี มีคุณวิเศษ มีอำนาจ เราไม่ปรารถนาทรัพย์อันมีมูล เราไม่ปรารถนาความอยู่ยาก เราไม่ปรารถนาทุกข์แก่สรรพสัตว์ เราปรารถนาทรัพย์อันประเสริฐ เราปรารถนาความปลีกตัว เราปรารถนาความเข้าใจสภาวะของสิ่งทั้งหลาย เราปรารถนาการเสียสละ เราปรารถนาความเพียร เราปรารถนาความเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย ท่านผู้มีบารมีมีอำนาจ เราปรารถนาความอารีเกื้อกูล เราปรารถนาให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ ท่านผู้มีบารมีมีอำนาจ เราปรารถนาความก่อเกิดปัญญา เราปรารถนาความเข้าถึงกฎแห่งกรรม ท่านผู้มีบารมีมีอำนาจ เราปรารถนาให้ท่านอยู่อาศัย เป็นไปตามอำนาจบารมี และเป็นผู้รู้จักผลท่านเถิด ด้วยบารมีอำนาจคุณวิเศษเหล่านักสิทธิ์ผู้แสดงความเป็นเจ้าที่ ก็ได้ที่อยู่อาศัยตามควรแก่ตน นับแต่นั้นนักสิทธิ์ทั้งหลาย ความเป็นเจ้าที่ทั้งหลาย มีเพียงที่อยู่อาศัยไม่เกิน9 2 9